สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับสามเหรียญซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทและก็เหรียญห้าบาทนั่นเองที่ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่กำลังฮิตฮอตเลยทีเดียวนะครับมีราคาสูงด้วยและ เหรียญ ทั้งสามเหรียญนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพที่ยังสมบูรณ์นะครับ ยังสมบูรณ์และก็สวยงามนั่นเอง อ่านะครับการซื้อขายในตลาดก็ถือได้ว่า เป็นเหรียญที่ยังครองอันดับนะครับยังครองอันดับเรายังเห็นกันได้เรื่อยๆในเว็บไซต์ต่างๆนะครับมีการซื้อขายกัน ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เราไปที่เหรียญสองบาทนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับสำหรับการเก็บสะสมเหรียญก็ขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามนะครับวันข้างหน้าจะเป็นราคาที่สวยงามสำหรับ เหรียญของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับเหรียญสองบาท นะครับที่กำลัง เป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมนะครับ ก็คือเหรียญ ที่เป็นสีเงิน นะครับเหรียญที่เป็นสีเงินชนิดราคาสองบาทนั่นเองนะครับ แต่เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากของเหรียญชนิดราคาสองบาทเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้กันนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวา ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชและจุดไข่ปลาโดยรอบนะครับ ส่วนวงขอบของเหรียญชนิดราคาสองบาทก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเหรียญชนิดราคาสิบบาทสองสีนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าลวดลายของเขานั้นยังสมบูรณ์และก็สวยงามนะครับเหรียญสองบาทนะครับซึ่งไม่มีการผลิตออกมาอีกแล้วสำหรับเหรียญสองบาทปีพศนี้นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับ ชนิดราคาสองบาทสีเงินนั่นเองนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ ติดอันดับหนึ่งของชนิดราคาสองบาทนะครับ อ่าตัวนี้ยอดการผลิตถึง สองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้ นะครับ ส่วน ยู เอ็น ซี ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนั่นคือราคา ยู เอ็น ซี ของเขานั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญสองบาทที่กำลังเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับให้พี่น้องดูนะครับดูลักษณะแบบนี้ และก็ให้หมุนนะครับจับแบบนี้นะครับหมุน หมุนมานะครับ ตัวพระบรมบรรพตนี้ให้หันหัวขึ้นนะครับหันหัวขึ้น ตามพระเศียรนั่นเองนะครับนั่นก็คือเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับที่ หลายๆช่องหลายๆนักสะสมนะครับนักสะสมโดยทั่วไปมีความต้องการนะครับความหนานั้นก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่อาจจะหนากว่าปกติเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ อ่าก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับด้านหัวหมุนขึ้นนะครับแล้วก็ด้านก้อยหมุนขึ้นไปทางทิศทางเดียวกันนั่นเองนะครับชนิดราคาสองบาทสีเงินนะครับ อ่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับพี่น้องลุงป้าอามีเหรียญลักษณะแบบนั้นนะครับพระเศียรตรงนะครับด้านพระเศียรหันขึ้นด้านก้อยพระบรมบรรพตหันขึ้นข้างบนนะครับตัวนั้น ทางช่องของเราให้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนเหรียญที่ปกติโดยทั่วไปนะครับเรายังไม่รับนะครับเรายังไม่รับเราต้องการในลักษณะเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับหรือว่าเหรียญพระเศียรตรงนั่นเองนะครับของชนิดราคาสองบาทนะครับ ตัวนี้ส่วนเหรียญ ชนิดราคาหนึ่งบาท นะครับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ยังมีความต้องการในตลาดโดยทั่วไปนะครับของชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศนี้ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับ ทรงฉลองพระองค์คลุยนะครับด้านหน้านะครับ ส่วน ตัวอักษรต่างๆถือได้ว่าชัดเจนนะครับสวยงามและก็ชัดเจนของปีพศนี้นะครับภูมิพลอดุลยเดช และก็รัชกาลที่เก้านะครับก็ยัง สมบูรณ์และก็สวยงามนะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองโดยรอบนะครับ วงขอบเป็นเฟืองโดยรอบด้านหลัง นะครับตัวนี้ ซึ่งเหรียญปีพศนี้นะครับจะมีอยู่สองแบบนั่นก็คือแบบช่อฟ้าสั้นและก็ช่อฟ้ายาวนะครับตัวนี้กำลังตีตลาดและก็เป็นที่นิยมนะครับถ้าพี่น้องมีก็สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในราคาค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเหรียญพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับแบบที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าดูตรงไหนนะครับให้ดูตรงนี้นะครับ เป็นช่อฟ้าสั้นนะครับถ้าเกิดว่าช่อฟ้ายาวเราก็จะเห็นช่อฟ้าลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับตัวนั้นจะเป็นช่อฟ้ายาวช่อฟ้ายาวจะราคาสูงกว่านะครับ ช่อฟ้ายาวจะราคาสูงกว่า ช่อฟ้าสั้นนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับการซื้อขายโดยทั่วไปเราก็ยังเห็นอยู่ในราคา สามร้อย ไปจนถึง ห้าร้อย หกร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญช่อฟ้าสั้นนะครับ อ่าส่วนช่อฟ้ายาวนะครับส่วนช่อฟ้ายาว ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ สอง พันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับ ช่อฟ้ายาว นะครับ ของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ตัวนี้มีราคานะครับ ราคาไม่เคยตกเลยนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้มีความต้องการในตลาดโดยทั่วไปนะครับ ถ้าพี่น้องมีก็ดูสภาพว่าสภาพสวยงามขนาดไหนนะครับ ตัวนั้นก็จะทำให้เหรียญของเรามีราคานะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ชนิดราคา หนึ่ง บาทนั่นเอง และเหรียญสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ห้า บาทตัวนี้นะครับ ดูเพียงแค่ปีพศ นะครับ ดูเพียงแค่ปีพศท่านก็จะได้เหรียญที่มีราคาสูงเลยทีเดียวนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ของชนิดราคา ห้า บาท ยอดการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ การซื้อขาย ในตลาดนักสะสมนะครับ ที่ผ่านการใช้งานแล้วเราก็ยังเห็นอยู่ในราคา ห้าร้อย ขึ้นเลยทีเดียวนะครับ มีราคาตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีสภาพที่สวยงามและก็สมบูรณ์นะครับ ส่วนถ้าเป็นการสึกหรอที่ค่อนข้างที่จะเยอะราคานั้นก็จะตกลงมานะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเห็นในราคา ห้าร้อย ขึ้นสัดส่วนมากนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ นี่คือเหรียญชนิดราคา หนึ่ง บาทและก็ ห้า บาท ชนิดราคา สอง บาทนะครับ ส่วน สอง บาทนั้นตัวที่เป็นปกติเรายังไม่ต้องการนะครับ เนื่องจากว่าเรามีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เหรียญชนิดราคา สอง บาท เราต้องการในลักษณะเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เราให้อยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ สำหรับเหรียญพระเศียรตรงชนิดราคา สอง บาทสีเงินนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญทั้งสามเหรียญนะครับ ฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับลุงป้าน้าอานั้นสืบเสาะหากันนะครับ สมได้วันข้างหน้ารับรองว่าเหรียญลักษณะแบบนี้มีราคาที่สูงแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ